ขอถามหน่อยค่ะ ถ้าเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานสามารถทำคิ้วได้ไหมตั้มเพิ่มให้อีก 2 โรคโรค SLE กับความดัน ท่านไหนที่เป็นกลุ่มโรคเหล่านี้อยู่ตั้มไม่สามารถตัดสินได้ว่าทำได้หรือไม่ได้ตั้มแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอโรคประจำตัวของตัวเองก่อนนะ แล้วค่อยบุ๊กมาทำเพราะบางท่านถ้าเป็นโรคเบาหวานน้ำตาลปกติก็สามารถทำได้ บางท่านต่ำจนเกินไปและสูงจนเกินไปอันนี้ก็ไม่แนะนำนะ และมีลูกค้าท่านหนึ่งที่เป็นโรค SLE บุ๊กมาทำคิ้วกับตั้มก็สอบถามกันไปสอบถามกันมาแต่ในใจคิดแล้วว่าจะปฏิเสธและไม่ทำให้ แต่ดันเหลือบไปเห็นสีผมแล้วลูกค้าแจ้งว่าเนี่ยสีผมพี่ก็ทำมาโดยตลอดตั้มก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่าตัวเราเองก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรา เป็นสีออร์แกนิกที่นำเข้าจากรัสเซียบราซิลและยุโรปและทุกสีในร้านจะต้องมีใบ certificate ว่าปลอดภัย ส่วนการลงสีตั้มก็จะลงแค่ชั้นผิวหนังกำพร้า ซึ่งชั้นนี้จะไม่มีน้ำเหลืองและน้ำแดงออกมา แล้วในการเดินเส้นตั้มก็จะเดินย้ำไปกับ 5 รอบสั้นๆ ช่วงกลางเส้นหรือว่าเส้นหลักที่อยากจะคัดเส้นให้ดูเข้มหน่อยตั้มก็จะเดินเพิ่มอีก 5 รอบรวมกันเป็น 10 รอบ และ trick ในการเดินเส้นของตั้มจะเป็น trick ที่ถนอมชั้นผิวมาก นอกจากจะไม่มีน้ำเหลืองน้ำแดงไหลออกมาแล้ว หลังทำไปก็ไม่บวมไม่แดงทำสีไหนได้สีนั้นไม่ fade ดำ fade เทา และ trick นี้จะเป็นมาตรฐานที่ master ทุกคนต้องทำและทุกสาขาก็ต้องปฏิบัติตาม ทั้งอุดรกทม และชลบุรีตั้มก็เลยตัดสินใจทำคิ้วให้ลูกค้าที่เป็นโรค SLE ท่านนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วตั้มไม่แนะนำให้บุ๊กแล้วค่อยมาถามช่างหน้างานนะว่าทำได้หรือไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็นอะไรมาตัวเราเองก็ไม่คุ้มทางร้านก็ไม่คุ้มรักและห่วงใยทุกท่านนะ